นี่ก็เป็นแลบที่แปดนะครับ การจัดทำแผนที่หรือการทำ layout นะครับผม แล้วก็ต่อไปก็เปิดโปรแกรม ArcMap ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็นำเข้าข้อมูล boundary building อ่า water ครับ อ่า water circle กับ road อ่า จากนั้นก็ไปที่ layout view ครับ คลิกไอคอนแล้วปรับขนาดให้เหมาะสม ต่อไปเป็นการใส่องค์ประกอบของแผนที่นะครับ ใส่เข็มในการใส่เข็มทิศคือไปที่ insert ครับผม แล้วก็ไปที่ north arrow แล้วก็เลือกเข็ม แล้วก็เลือก อ่า เลือกแบบไหนก็ได้ครับ แล้วก็ปรับขนาดตามความเหมาะสม ผมปรับขนาดตามความเหมาะสมครับ ต่อไปนะครับเป็นการใส่ scale bar ครับ ไปที่ insert นะครับ แล้วก็ไปที่ scale bar เลือกแบบที่เราชอบเลยครับผม แล้วก็ปรับขนาดตามความเหมาะสมเหมือนกันครับ ต่อไปก็จะเป็นการใส่คำอธิบายสัญลักษณ์นะครับ ไปที่ insert ครับผม ไปที่ legend อ่า แล้วกด next ครับ เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนคำว่า legend นะครับ เป็นคำว่าคำอธิบายสัญลักษณ์ แล้วก็ปรับขนาดและสีตัวอักษรตามความเหมาะสมครับผม แล้วก็ next ครับ อันนี้ก็เราสามารถปรับขนาดกรอบตามความเหมาะสมได้ครับผม อ่า แล้วก็ next ครับ next แล้วก็ finish ก็จะขึ้นมาครับผม พอได้คำอธิบายสัญลักษณ์ตามภาพแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการเพิ่มขอบเขตของแผนที่นะครับ ไปที่ Title Bar ไปที่ Insert ครับ แล้วก็ไปที่ Data Frame ต่อไปก็เป็นการลากชนตำบลนะครับ เข้ามาใน New Data Frame ครับ แล้วก็ลากขอบเขตมหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยบูรพาลงไปที่ New Data New Data Frame เหมือนกันครับผม Copy อ่าครับ แล้วก็ปรับสีให้เหมาะสมครับผม แล้วก็จัดตำแหน่งให้เหมาะสม เมื่อทำการเปลี่ยนสีเสร็จแล้วนะครับ ก็มาเปลี่ยนชื่อตรงนี้ให้ให้จำได้ง่ายและถูกต้องนะครับ รถถนน น้ำ อาคาร สิ่งก่อสร้าง ต่อไปเป็นการเพิ่มชื่อแผนที่และข้อความต่างๆนะครับ ไปที่ Drawing แล้วก็เป็น Rectangle ครับ อ่า ลากให้เป็นกล่องสี่เหลี่ยม เราเราสามารถปรับสีโดยการคลิกที่กล่องสองครั้งหรือคลิกขวาที่ Property ได้ครับผม จากนั้นไปที่ Insert Pattern และพิมพ์ไปว่าแผนที่มหาวิทยาลัยบูรพาครับผม แล้วก็ไว้ที่ตรงกึ่งกลาง อ่า จากนั้นนะครับก็ไปที่ Insert ครับผม ไปที่ Text ครับ แล้วก็ใส่รายละเอียดตามที่เราต้องการได้เลยครับ เสร็จแล้วก็กดโอเคเลยครับ แล้วก็ลากเข้าไปในกล่อง แล้วก็จัดให้สวยงาม ต่อไปเป็นการเพิ่มรูปภาพหรือโลโก้งานต่างๆนะครับ ไปที่ Insert ครับ ไปที่ Picture แล้วก็เลือกรูปของเราตามที่ต้องการเลย จากนั้นก็ปรับขนาดให้พอเหมาะครับ โอเคครับผม ไปเราจะมาใส่มาตราส่วนให้แผนที่กันนะครับ คลิกขวาที่ตัวแผนที่ครับผม แล้วก็ไปที่ Property ไปที่ Grid แล้วก็ New Grid ครับผม เลือกตรงกลางครับ Messenger Grid ครับผม Next แล้วก็ไปที่ด้านบน Label Only ครับผม Next ครับผม แล้วก็ Next ไปแล้ว Finish เลยครับ โอเค ก็จะมาแล้วครับตามที่เห็นครับ เราสามารถปรับขนาดสีของตัวอักษรได้โดยคลิกขวาที่แผนที่ครับผม ไปที่ Property แล้วก็ไปที่ Grid แล้วก็ Property ครับ แล้วก็ไปที่ Label ไปที่ Label ครับผม แล้วก็เลือกขนาดและตัวอักษรตามความเหมาะสมเลยครับ แล้วก็โอเค ต่อไปเราจะทำการ Export Map นะครับ การปรับความละเอียดก่อนพิมพ์แผนที่ ไปที่คำสั่งไฟล์ ไปที่ Export Map ครับ จากนั้นก็ทำการตั้งชื่อ ตั้งชื่อครับผม ปรับความละเอียดเป็น ห้าร้อย ดี พี ไอ โอเคครับ จากนั้นก็เซฟเลย รอสักครู่ให้เซฟนะครับ ก็สำหรับบทที่ แปด ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ